สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับแก้วสุพรรณกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แก้วอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดราชบุรี วันนี้อยู่ที่ร้านกาแฟค่ะ เป็นร้านกาแฟที่เชื่อว่า คอบอนไซทุกคนต้องรู้จักเลยนะคะ ใครที่มาเขาแล้งนะคะ ก็ต้องมาร้านนี้เลยนะคะ ก็กาแฟคนรักสวนนั่นเองนะคะ อพอดีวันนี้ มาธุระนะคะ แป๊บหนึ่งแล้วก็พอดีเมื่อกี้เข้าห้องน้ำแล้วก็ได้ไปเดินดูรอบๆนะคะ ไม่ได้มานานแล้วน่าจะประมาณ เกินห้าปีอะค่ะ คือทุกอย่างเปลี่ยนไปมากนะคะ เมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วพี่แก้วมายังคงมีแค่อาคารอาคารตรงนี้นะคะอ่ายังยังไม่มีอาคารตอนตอนนี้เข้ามานะคะ คือตกใจมากเออสถานที่ยังเป็นสถานที่เดิมและชื่อก็ยังเป็นชื่อเดิมนะคะ แต่ว่า ส่วนที่เพิ่มเข้ามามีอาคารตรงที่เป็นลักษณะของการบดกาแฟ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์อะไรอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็ก็สวยงามอลังการอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ที่ตื่นเต้นเออเมื่อกี้เข้าห้องน้ำแล้วก็ก็ก็ตื่นเต้นแล้วก็ ก็เลยมานั่งทำคลิปให้ดูนะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันคืออะไร ตามพี่แก้วมาค่ะ เห็นซากไหมคะ เห็นซากไหมคะทุกคนดูความเป็นปุ่มของเขานะคะ อ่า คือคนที่มาคาเฟ่คงไม่เข้าใจผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ อายุก็เยอะแล้วนะ แต่เสียงดังโวยวายแล้วก็ทำคลิปอะไรก็ไม่รู้ อ่าแต่ไม่เป็นไรค่ะ พี่แก้วเข้าใจว่าทุกคนเข้าใจพี่แก้วนะจ๊ะ นี่ดูดูสิ เธอดู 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 เธอดูสิ่งนี้ เธอดูสิ่งนี้ อ่า ตรงนี้นะคะ ใครนะคะที่อยู่จังหวัดราชบุรีเราไม่ได้มาตรงนี้ถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะ อ่า ดูดูลีลาของเขาซะก่อนนะจ๊ะ เออดูความบิด นะคะ ดูความบิดของนางก่อนนะคะ ตรงนี้คือส่วนของหน้าสวนนะคะ หน้าสวนของกาแฟคนรักสวน แต่สิ่งนี้ถามว่าพีคหรือยังยังไม่พีคค่ะ ยังไม่พีคค่ะทุกคน อ่า คิดว่าพีคแล้วใช่ไหม ไม่พีคไม่พีคยังไม่พีคนะคะ สิ่งที่พีค เมื่อกี้เป็นแค่เป็นแค่น้ำจิ้มนะคะ ก็แค่อ่ามันเป็นมันเป็น ลีลาวดียักษ์ซึ่งมีซากสวยนั่นเองนะคะ อยู่หน้าร้านนี่ กาแฟคนรัก คาเฟ่ คนรักสวน อ่า นี่สิ่งที่พีคคือสิ่งนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำไม้เซลฟี่ให้มันสูงสูง เห็นไหม เห็นไหม ไม่ใช่ว่ามีลูกเดียวนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่ามีลูกเดียวเด้อ เดี๋ยว ทำยังไงถึงจะเห็นเนาะไม้เราก็อยู่แค่นี้เอง เห็นไหม อ่า เห็นไหมคะ ทำไมทำไมอยู่ตรงนี้เห็นมากกว่า ทำไมอยู่ตรงนี้เห็นมากกว่า ทำไมตื่นตรงนี้เห็นมากกว่าเดี๋ยวก่อนเอาละอย่างที่บอกว่าท่านเป็นคนเล่นบอนไซนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีตะโกและก็ตะโกนะ ติดลูก เห็นไหมเห็นไหมคะ ทำไมมันซูมไม่ได้ล่ะ ทำไมมันซูมไม่ได้ล่ะ ให้ดูแบบนี้แล้วกัน นะ ก็จะพยายามจับมันแล้วกันอ่ะเนี่ยนะคะก็ไม่รู้ว่าจับได้หรือเปล่าแต่ว่าก็จับไปแล้วเด้อ เนี่ยค่ะเห็นไหมว่ามันดกมาก นู่นนู่นนู่นตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้นปีนี้ตะโกติดลูกเยอะมากอยากปีนขึ้นไปตรงนั้นจังเลย เออ <laughs> ถ้าปีนตรงนี้ได้นะเราก็จะได้เห็นไปแหละวันนี้อาจารย์ไม่อยู่ถ้าอาจารย์อยู่นะ ก็ก็คงจะได้แกก็คงจะได้ปีนนะคะ อาจารย์สมบัติไม่อยู่เมื่อกี้ถามที่ที่โตแล้วเขาก็ไม่รู้จักเราด้วยแหละ นี่เห็นไหมเห็นตะโกหรือยังทุกคน เห็นอย่างที่พี่แก้วเห็นหรือยัง เห็นไหม ดูสิดูสิดูสิ ถ้าอาจารย์สมบัติอยู่นะ จะขอปีนตะก้นตะโก เอออาจารย์ไม่อยู่ค่ะอาจารย์ไปธุระค่ะ นี่เห็นไหม ตอนที่ใกล้ที่สุดก็อยู่แค่ตรงนี้อันนี้ไม่ได้แล้วเห็นไหม นี่นี่ นี่ปีนี้ตะโกดกจริงๆค่ะ อ่าวันก่อนก็เห็นข้างข้างบ้านนะคะกำลังติดลูกเลยนะคะตะโกที่สามารถเอาไปเพาะเม็ดได้นะคะแล้วก็ทำเป็นไม้จิ๋วๆได้เสียบไม้จิ๋วได้นะคะดูสิทุกคน โอ้ my god ทำไงฉันถึงจะขึ้นไปข้างบนได้ ดูสิตะโกดกมาก อ่าใครที่อยู่ราชบุรีนะคะก็ แนะนำให้มาขออาจารย์สมบัติ เอาไปเพาะกันละกันแต่ว่าเราก็มี เออตรงนี้ตรงนี้ อ่ะขอขอทำแบบนี้ ดูดิดูดิ ดูดิ ดูดิดูดิ อุ้ย ดูดิ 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 อุ้ยสวยจัง อ่าแล้วก็ ด้วยความที่เขาเป็นคนรักอ่า เป็นยังไงกันบ้างคะตื่นเต้นไหมที่พี่แก้วตื่นเต้นไหมแล้วจริงๆแล้วไม่ได้ติดแค่แค่ต้นเดียวนะคะที่นี่นะไอโตเอ่อกาแฟคนรักสวนเนี่ย เอ่อก็จะมีอาคารอย่างที่บอกมีอาคารขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นนะคะก็ตรงหน้าอาคารก็จะมีตะโกอีกนะคะอยู่ที่ข้างหน้าส่วนตรงนี้เป็นน่าจะเป็นส่วนเอาไว้เป็นออฟฟิศ ระมังก็ดูสิ ก็มีตะโกอีก ก็มีตะโกอีกแหละก็ติดลูกอีกแหละนี่คือต้นข้างหน้านะคะแล้วก็ไม้อ่ะมันคุมมันสูงอ่ะมันก็ไม่ถึงไง ก็ไม่ถึงไงเห็นไหม นี่คือต้นที่สองนะคะนี่ต้นที่สองแล้วนะ อ่าแต่ดูผิวเขาซะก่อน ดูผิวเขาซะก่อน ดูความเก่าแก่ดูขาเด้อดูขาเด้อเธอ อ่าสมกับเป็นกาแฟคนรักสวนของคนรักบอนไซจริงๆนะคะของท่านอาจารย์สมบัติ อ่าส่วนตรงนี้นะคะถ้าเกิดเดินเดินตามมาตรงนี้ก็จะพบว่ามีตะโกเก่าแก่นะคะแล้วก็ขาดีๆแล้วก็ทำเป็นตะโกยักษ์นั่นเองทำเป็นบอนไซยักษ์นะคะ นี่ดูดี อยู่ข้างหลังนี่เห็นไหม ต้นเบลิ่ม ต้นเบลอเทอร์เลยนะคะก็อ่าและส่วนของตรงนี้ตรงมุมนี้ก็เป็นมุมของต้นอะไรข่อยค่ะเป็นข่อยนะคะอ่า นี่ก็เป็นตะโกค่ะ อ่าเห็นตะโกไหมเอ่ย เป็นส่วนของสวนนะคะตรงนี้เป็นส่วนของสวนนะคะอ่าเดินจากสวนตรงนี้ไปนะคะไปดูตะโกเก่าแก่กันดีกว่า ดูดีดูซากเขานะคะ ดูซากตะโกเห็นไหม กลายเป็นหินไปแล้วกลายเป็นหินไปแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นสวนปลาแปตะโกในส่วนของการจัดสวนนะคะอย่างที่พี่แก้วบอกเมื่อกี้นะคะนี่เป็นทางเดินนะจ๊ะจัดสวนโน่นนี่ลูกข่อยตรงนี้เป็นซุ้มนะคะซุ้มก็เอาไว้รับประทานกาแฟใครอยากจะมา outdoor ได้มีทั้ง outdoor แล้วก็ indoor นะคะอ่าเห็นไหมเอ่ยส่วนตะโกต้นนี้ ก็เป็นตะโกอีกอยู่เหมือนเดิมนะคะเกาะไปด้วยช้าง และ ก็ติดลูกอีกแหละค่ะทุกคนอ่าเห็นไหมติดลูกอีกแหละ อ่าเห็นไหม ต้นที่สามแล้วนะ จำได้ไหมต้นที่สองอยู่ข้างหน้าสวนอันนี้ต้นที่สาม ต้นที่สามก็มีปลักปลายนะคะส่วนต้นที่สี่ค่ะอยู่ข้างบนนู้น สังเกตเห็นกันไหม อ่าอยู่ข้างบนตรงนู้นนะคะแต่ว่าไม่มีสีเหลืองสักเท่าไหร่เพราะว่าน้องกระรอกนั่นเองน่าจะน้องกระรอกรับประทานอยู่นะคะร่วงหล่นลงมาแบบนี้อ่าอันนี้ก็เป็นบอนไซยักษ์ ดูความบิดความโค้งของเขานะคะอันนี้คือ ส่วนของหน้าหน้าร้านเลยนะคะกาแฟคนรักสวนนะคะส่วนไปทางนู้นนะคะตรงนั้นคืออ่า ส่วนที่เห็นตรงด้านนู้นนั้นค่ะนะก็คือ วัดหนองหอยนั่นเองนะคะเป็นเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่อยู่ข้างบนนะคะ นี่อันนี้คือทางเข้านะคะทางเข้ามีสองทางจะจอดรถตรงนี้ก็ได้หรือจะจะจอดรถเข้าไปตรงนู้นก็ได้อ่าตรงเขาเห็นข้างหน้าตรงนู้นคือวัดหนองหอยนะคะก็ออกไปไม่ไกลเลยจากจากตรงนี้ไปเลี้ยวก็ถึงแล้วนะคะก็ใครนะคะที่มานมัสการวัดหนองหอยนะคะนมัสการเจ้าแม่กวนอิมก็แวะรับประทานกาแฟได้ค่ะกาแฟสดนะคะแล้วก็ คอบอนไซก็คงจะตื่นเต้นไม่แพ้พี่แก้วเนาะก็มาดูตะโกแบบนี้ ดูดิ เออปีนี้ตะโกติดลูกเยอะจริงๆค่ะติดลูกเยอะจริงๆแล้วก็ น่าเพาะมากเลยอ่าทำให้คิดถึงตะโกที่เราเพาะไว้นะคะเอ่อจำหน่ายไปหมดแล้วทุกๆคนรู้ไหมคะว่า อ่าต้นหนึ่งขายไปต้นละร้อยห้าสิบขายไปหมดแล้วเพาะไว้เมื่อสองปีที่แล้วนะคะเขาเอาไปเสียบนะคะ อ่าต้นนี้คือโมกมันดูทรงของ ของโมกมันนะคะอ่าทำเป็นกิ่งธรรมชาติเห็นไหมคะคือด้วยความที่คนรักบอนไซนะคะเขาก็ก็จะทำทุกอย่างให้เป็นบอนไซแล้วก็ดูสวยงามนี่ข่อยเห็นข่อยไหมเอ่อมีความร่มรื่นเนาะอ่าอย่างที่บอกนะคะจะมีส่วนของคือที่บอกว่าจำไม่ได้คือเข้ามามีมีอาคารหลายหลายที่นะคะมีหนึ่งสองสามแล้วก็สี่จนเต็มเต็มพื้นที่แล้วก็มีทางเดินร่มรื่นมากเลยนะคะไม่ได้มานานมากแล้วนะคะวันนี้ วันนี้มาธุระแล้วก็ได้ทำแวะทำคลิปนิดนึงนะคะ ก็ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนก็ใครที่อยู่ราชบุรีหรือใครที่แวะ ไหว้ เจ้าแม่กวนอิมนะคะที่วัดหนองหอยก็เชิญนะคะเรียนเชิญมาได้นะคะกาแฟอร่อยค่ะเป็นกาแฟสดเลยนะคะ แล้วก็แต่พี่แก้วไม่กินกาแฟ กิ <laughs> นโกโก้โกโก้ก็อร่อยอยู่ดีนั่นแหละนะจ๊ะก็แวะแวะชมแวะเที่ยวได้นะคะดูตะโกดูบอนไซยักษ์ยักษ์แบบนี้แบบนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้ติดลูกนะคะไม่แน่ใจว่าเขาจะติดลูกนานแค่ไหนนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็กำลังติดอยู่แหละอ่ะไปดู Escape Escape Room เขามีส่วน Escape Room อืมน่าจะเป็นห้องส่วนตัวเอาไว้แบบเอาไว้สัมมนาเอาไว้อะไรสำหรับ เอ่อน่าจะเอาไว้สัมมนาหรือประชุมนะคะนี่เป็นส่วนของอีกอีกที่หนึ่งของกาแฟคนรักสวนนะจ๊ะก็พาพี่แก้วพาชมแล้วกันพาชมตะโกพาชม คาเฟ่ นะคะแต่
แต่สำหรับวันนี้พี่แก้วต้องไปแล้ว มีความสุขกับการทำไม้ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย